สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหมักหมูนะครับเป็นหมักหมูนุ่มนะครับสำหรับทำหมูกระทะนะครับหรือว่าหมูจุ่มก็ได้นะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็เตรียมเนื้อหมูนะครับอันนี้ผมซื้อ มาจากตลาดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้เขาหั่นแล้วก็ซอยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆให้บางๆนะตามที่เราต้องการเลยนะครับ แล้วก็เอาไปล้างให้สะอาดเลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับเราก็จะมาเริ่มทำการปรุงรสกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะใส่ซอสหอยลงไปนะครับเพื่อนๆสามารถใช้เป็นยี่ห้ออื่นได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ อัตราส่วนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไว้ที่ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็จะหมูนุ่มมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลองทำกันดูนะ เสร็จแล้วนะครับก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับน้ำมันปาล์มธรรมดาของเราเลยนะครับ ผมจะใช้ช้อนกลางแบบนี้นะครับเพื่อนๆในการตวงนะ จากนั้นนะครับก็ตามด้วยผงปรุงรสหมูนะครับ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไปได้เลย แล้วก็อันนี้เบกกิ้งโซดานะครับขาดไม่ได้เลยนะตัวนี้ เบกกิ้งโซดาที่เขาทำกับข้าวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไข่ไก่นะครับ2ฟองนะครับ จากนั้นนะครับก็จะทำการขยำนะครับ เราก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำการแบบนี้เลยนะครับขยำขยำนวดนวดนะครับแบบนี้เลย ให้ตัวหมูนะครับแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับเข้ากันกับเนื้อหมูให้ดีเลยนะครับ ก็ทำการขยำข้นๆแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะโรยงาขาวนะครับ ถ้าใครไม่ชอบงาขาวก็ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้ผมก็จะใส่งาขาวลงไปเลย ประมาณ 1 ช้อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ว่า จะพอหรือยังนะครับ ตัวงานะครับเป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพื่อนๆผมก็จะใส่เยอะนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ หรือว่าใส่นิดนึงก็ได้นะ ผมว่ามันน้อยไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขอเพิ่มอีก1ช้อนนะครับ เลยนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะได้หมูนุ่มนะครับ ไว้ทำเป็นหมูกระทะนะครับ หมูจุ่มนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะพักไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะนำเอาไปย่างนะครับ จะได้นุ่มๆนะครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ